สวัสดีฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม God Punch นั่นเองนะฮะ เป็นภาษาไทยด้วย ไปข้ามไป ก็เหมือนเราต้อง อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ มัน เอ้า เดี๋ยวนะ งง งงอยู่ เอ้า เมื่อกี้ยังเป็นภาษาไทยอยู่เลย อะไรวะ มี skill นะฮะ ที่แน่ๆ โอเค เราก็แค่ปล่อยให้มันต่อยไปใช่ไหม เอาเสียงขึ้นมาหน่อย อืม โอเค เมื่อกี้เราสู้ไม่ได้นะฮะ ก็ปล่อยให้มันต่อยไปเป็นนานๆประมาณนี้ คิดว่านะ อ๋อ เพิ่มความเร็วก็ต้องดูโฆษณานะฮะ โอเค อะไรเอ่ย อัปเกรดเหรอ อ่ะอ่ะ อัพ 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 อ่ะ อัพจนหมดตัวฮะ ให้ skill อัตโนมัติ อ๋อ โอเค เกิดใหม่คือ ติดตั้งอะไรเอ่ย อ๋อ อุปกรณ์นะฮะ โอเค เอ้า กดผิด ไม่ได้กดผิดหรอก กดผิดจังหวะ แล้วก็ปล่อย ปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอาคะแนนที่ได้มาอัพตัวละครให้เราเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวดูคูณสองดิ อย่าตัด โอเค เราได้คูณสองมาแล้วนะครับตอนนี้ เอาเกรดโลก เฮ้ย โอ้โห เกือบ อัปเกรดโลกคืออะไรอ่ะ เหมือนจะยังอัปเกรดไม่ได้นะฮะ สารบัญมีอะไรบ้าง อืม อันนี้เราต่อยไปเรื่อยๆเหรอ โอ้ อารมณ์เหมือนสร้างจักรวาลเลย เกมสร้างจักรวาลนะ เทพจิ๋ว เอ้า ได้มาแล้วฮะ ใส่ได้ห้าตัวเหรอ เอา โอเค อัพแล้ว ได้อะไรมาอีกเนี่ย อ๋อ ช่วยยิงนะฮะ ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค โอ้ เราไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็ อุ๊ย กดผิด กดผิด เดี๋ยว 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 ปิดยังไงวะ แล้วก็ปล่อยให้มันต่อยไป แล้วเราก็เอาคะแนนที่ได้มาอัพนะฮะ ก็แค่นั้น โอ้โห มาเลย มาเลย โอ้ย จักรวาลเยือกแข็ง โอเค เปลี่ยนด่านนะฮะ เดี๋ยวนะ เราจะใส่ เฮ้ย ใส่ยังไงวะ ลืม เอ้า ลืมว่ะ ลืมว่าใส่ตรงไหน เดี๋ยว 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 นี่ไง มาช่วยกันหน่อย โอเค ติดตั้งได้ห้าเหรอ เซ็งเลยวะ ในนี้ปัญหาก็จะเกิดแล้วฮะ เราต้อง เอาแต้มที่ไหนมาอัพเอ่ย เอาเลขสวยๆห้าสิบ อือหือ พออัพแล้วยังโหด ไป เกมออนไลน์หรือเปล่าวะเนี่ย เออ ถ้ามันไม่ใช้เน็ตก็ดีดิ โอเค ห้าสิบนะฮะ เรามาอัพ เอ่อ พวกนี้บ้าง เอาได้ตัวใหม่อีกแล้วเหรอ แกนกลางโลก อ๋อ อัพ อ๋อ คือเราปกป้องโลกอยู่ใช่ไหม อ๋อ เออ ใช่ เราปกป้องแกนดาวอันนี้นะฮะ ลงมา มีอะไรก็เอาลงมาช่วยก่อน เอา อัพให้มันกลมๆหน่อย เอาสักคนละสิบ โอ้ ไปสิบเอ็ด เอายี่สิบแล้วกัน กดทีเดียวไม่อัพสองทีวะ เอา เอายี่สิบขึ้นแล้วกัน เราเน้นตัวเราก่อน เสริมพลัง ก็ไม่ได้ อย่าค้างสิ โอ้ พลังไม่พออัพ ตัวไหนโหดวะ ตัวนี้โหดนะฮะ โอเค ไป จัดไป สามสิบ โอเค สามสิบ อ๋อมีฮิวเว้ย สีเหลืองนี่คือฮิวอะ คิดว่า คิดว่าใช่ โอ้โห มา เริ่ม เริ่มมันแล้ว เริ่มมันแล้ว โอ้โห ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ พอประมาณ นี่เราไปถึงหน้าไหนแล้วเนี่ย เออ ก็ ก็โอเคนะเกมนี้ อันนี้คืออะไรอะ skill เหรอ อุปกรณ์ โอ้ อุปกรณ์ เยอะมาก เยอะพอสมควร ต่อย เกิดใหม่คืออะไร เหมือนจุติใหม่แน่เลย ไอเกมสร้างโลกที่เคยเล่นก็มีจุตินี่หว่า แต่อันนี้น่าจะ เอ้า พูดถึงก็มาเลยฮะ กลับมาระดับศูนย์ใหม่ อืม แล้วก็ได้พลังอะไรบวกขึ้นมานะฮะ โอเค เสริมพลัง ยิ่งจุติบ่อยก็น่าจะยิ่งดีนะฮะ เฮ้ย เหมือนได้ skill ใหม่ว่ะ ตา อ่ะ ตา เออ เริ่ม เริ่ม เริ่มมี buff นะฮะ โอ้ แบตจะหมด ตอนนี้เราบวกหนึ่งแล้ว อะไรอีก โอเค ปลดล็อกครบแล้ว หีบเกิดใหม่ อื้อหือ ได้ไฟนะฮะ คืออะไรเอ่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยสิ อัพดาวนั่นเอง ชื่นชม คือ กดยังไงอะ เรามีแล้วเราจะอัพมันยังไง ไม่ได้เฮ้ งงฮะ งง งงกันต่อไป อืม รีเซ็ต อัปเกรด โอเค ค่าเงินนี่หาจากไหน เติมเหรอ ดูโฆษณาจะได้อะไรบ้าง อืม โอเค โห จุติมาแต่เวลหนึ่งนี่ต่อยอย่างโหดเลย อื้อหือ โอ้ สัตว์เลี้ยงเราก็จุติเหรอ เริ่ม เริ่ม เริ่มยิงไม่เข้าแล้ว ได้เวลาอัพ เราจุติแล้วก็บวกหนึ่งนะฮะ เพลินๆดีเกมนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นรู้สึกมันก็จะเพิ่มแต้มให้เองหรือเปล่า โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ไม่น่ามีอะไรละ อะไรปลดล็อกมาเรื่อยๆเลยวะเนี่ย คือยังไง คือได้ซ้ำ ได้ซ้ำแล้วทำไงอะ ได้ซ้ำแล้วทำยังไง งงไปหมดแล้วนี่ เราจะอัพไอ้นี่ยังไง ชื่นชมเหรอ อืม อ๋อนี่ไง โอ้โห เหรียญไม่พอนะฮะ ตังค์ไม่พอ โอเคฮะ ประมาณนี้ เกมนี้ ก็เอาไว้เล่นเพลินๆนะฮะ ใครสนใจก็โหลดมาเล่นกันได้นะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไป